หลายคนลุ้นว่าอาม่าอย่างแม่ตุ๊กดวงตาจะจับได้ไหมว่าชิปปี้หรือนภาไม่ได้ท้องจริงๆในขณะที่สามียังพาผู้หญิงใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน
อืม อ่า ค่ะ
นะครับนภาจะทำอย่างไรและอีกกระแสหนึ่ง
อื ม
EP ล่าสุดเข้มข้นมากกับบทสรุปเรื่องราวของชีวิตคู่ของนภา
ผมต้องลุ้นที่อ่านข่าว นั่งเก่งไปหมดเลยนะ
อ่านเองเลย นภาครอบครัวคนจีนที่ต้องรับมือกับแม่สามีสุดโหดนะครับแถมวราวุธสามีตัวเองก็แอบไปมีความสัมพันธ์ one night stand กับหญิงอื่นจนท้องนะครับคุณผู้ชมหลายคนอินสุดๆอยากให้นภาเอาคืนอาม่ากับสามีให้เจ็บแสบนะครับ
อืม อืม อ่า
แฟนๆแต่ละคนก็คอมเมนต์กันเยอะมากเพราะเรื่องนี้มันตรงใจทีมสะใภ้ทั้งหลายนะครับ
อืม
อย่างปัญหาแม่ผัวชาวเน็ตก็คอมเมนต์บอกว่าครอบครัวกงศรีหนีไปให้ไกลนะครับเรื่องสามีนอกใจแอบไปกินนอกบ้านชาวเน็ตก็อินจัดบอกว่าต่อให้เมียหลวงเขาท้องปลอมก็เถอะเธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปเป็นเมียน้อยของผัวเขาเรียกว่าตอนล่าสุดปะทะคารมตบตีแก้เผ็ดกันอย่างเดือด
อ่า เออถูก จ้า
นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับถ้าไม่อยากโดน
สุดๆ
spoil นะครับก็รีบเข้าสมัครแอป Monomax เลย
เออ
นะครับไปดูกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตามคนอื่นไม่ทันนะครับ
ครับ
ใครที่ยังไม่มีรีบสมัครด่วนนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับสมาชิกเพื่อรับชมนะครับง่ายๆครับตอนนี้บนหน้าจอทีวีนะครับสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่นะครับบนหน้าจอตอนนี้นะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับสมัครแพ็กเกจได้เลยนะครับเพียงแค่99 บาทต่อเดือนแค่นั้นเอง
อุ้ยถูกมาก
ถูกมาก
ถูกมากนะคะและพิเศษสำหรับแฟนๆแอปพลิเคชันที่ดูหนังออนไลน์กับทาง Monomax และก็ซีรีส์เปลือกรักปมลวงของเรานะคะเมื่อคุณซื้อ Max Play TV Stick เนี่ยอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ
นี่แม็กทีสวิตไปล้ม
ซื้อผ่านทาง Shopee Monomax จะ ซื้อผ่านทาง Shopee นะคะซึ่งท่านจะได้รับของพรีเมียมจากซีรีส์เปลือกรักปมลวง2ชิ้นนั่นก็คือนี่มีแก้ว
ครับ นี่โอ้แก้ววายสวยมาก
แล้วก็มีเสื้อ
เสื้อ
ด้วยนะคะมีแก้วไวน์แล้วก็มีเสื้อตัวนี้นะคะรับไปเลยทันทีเพียงแค่คุณสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยจ้ะ